สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นีน่าพามาเก็บผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ผลไม้รอบๆบ้านค่ะ
นี่เด้ ดกคือหยังนี่แหละ ดกคักดกแน่ สวนบ้านพี่เจนนี่ค่ะ ค่ะ นี่น่ะก็อันพามาเก็บลูกพลัมเนาะค่ะเนาะ ดิบๆ เอาไปกินนำแจ่วค่ะ ของอันมันก็หลายอีหลีล่ะอยู่บ้านพี่เจนนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นปลูกทั้งบักพลัมทั้ง บักอีหยังก็ น่ะที่นี่นาว่านี่ หลาย <laughs> หน่วยมันเต็มอยู่มันทั้งต้นมัน ดกกากสาก จักสิว่าจั่งใดเนาะ อันคนปลูกงามก็งามอีนี่นาปลูกอีหยังก็ตายเบิด แล้วนั่งลงไปนี่ก็มีแต่หน่วย แตกเต็มอยู่ อันนี้ อยู่สวนบ้านพี่เจนนี่เนาะค่ะเนาะมีฮอดข้าวโพดค่ะ เอาละค่ะ อันเดี๋ยวนี้นาสิไปเก็บบักแอปเปิลกันนะคะเนาะบักแอปเปิลบ่แม่นบักแอปเปิลเขียวได้ไปเก็บบักแอปเปิลที่มันกินมันหวานนะคะเขาเอิ้นบักแอปเปิลหยังก็บ่รู้สิไปเก็บก่อนเพราะว่ามันเอาไปให้เด็กน้อยกินเด็กน้อยมักค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อันนี้ใบผักอีตู่ค่ะ ผักอีตู่ยังงามเลยค่ะเพิ่นปลูกเห็นบ่เพิ่นแค่หว่านแล้วมันก็อันนั้นผักแพรว ผักคะน้าแล้วก็ต้นบักฮุ่งอู้ถ้ากินถ้าเมืองหน่วยมันอยู่ค่ะนี่ครั้งแรกที่เห็นต้นบักฮุ่งเกิดอยู่ Northern Ireland นะคะเนาะบ้านอื่นอาจจะปลูกเกิดแต่ว่านี่นาบ่เคยเห็นอยู่นี่จักเที่ยนี่ครั้งแรกค่ะที่เห็นมันปลูกได้งามขนาดนี้ ก็บักเคี้ยๆค่ะบักเคี้ยๆบักเคี้ยเคีย เป็นตะหวานตะหวานอยู่ เก็บกินก่อนนิดจักหน่อย ค่ะ อันนี้ผักตำนินผักตำลึงนะคะ ใบบัวบกเพิ่นก็ปลูก ต้นผักเกษตรเพิ่นก็ปลูกค่ะอันใดมันเกิดก็ดีเบิด อันนี้ต้น เลมอนกราสหอมอะไรนะต้นตะไคร้หอมค่ะเดี๋ยวสิ ว่าไปแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ทางเมืองไทยอยู่ทางใดก็ตามที่ เขามาปลูกตะไคร้ให้นี่นานี่นาก็ปลูกให้ขึ้นนะคะเพราะว่าบางเที่ยนี่นาก็บ่มีเวลาที่จะไปเมือง แต่ก็ไปปลูกให้ขึ้นทุกคนค่ะบ่ต้องห่วง โม้ยมาเมืองข้าวโพดเห็นข้าวโพดแล้ว หมอยกำลังออกค่ะหามอยเพิ่นกำลังใหญ่เนาะค่ะเนาะกำลังที่อันนี้เป็นสาวซ้ำน้อย หามอยอันนี้ก็ยาวๆก็สาวซ้ำน้อยค่ะ บางต้นก็กำลังเกิด คือจังหน่วยอัน เดี๋ยวเด้อจักหน่วยอีหยังส้มส้ม ดกคือกันค่ะมีสองสี โอ้ตาย ส้มคักส้มเนี่ย นี่นะคะเนาะ ก็ได้หน่วยอันหน่วยแดงกับหน่วย อัน เขียวมาก็มาได้บักแอปเปิลน้อยอยู่นี่ แอปเปิลส้มค่ะไว้จะกินนำอันแจ่ว